ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ ก็เป็นมินิรีวิวแล้วกันนะครับ ในส่วนของรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ตู้นะครับ หรือเรียกว่ารถตู้ของรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับ ที่ผมจะมาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้ก็เป็นรถยนต์ Mercedes-Benz VITO CDI นะครับ แล้วตัวรุ่นเนี่ยก็ตัว body นะครับ ก็จะเป็น W639 หรือเรียกว่า 115 CDI นั่นเองครับ รถยนต์รุ่นนี้ถามว่าคุ้มไหม ตัวผมเองผมมองว่าสำหรับ ราคาถ้าเป็นรถยนต์ในราคาปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ตู้เนี่ยผมมองว่า ก็ราคาพอๆกับรถยนต์ <laughs> ซีดานระดับไซส์ใหญ่ แต่ว่ารถยนต์ตู้สามารถเดินทางไปได้ เรียกว่าคนในครอบครัวสามารถเดินทางไปพร้อมๆกันได้ ผมว่ามองว่ามีประโยชน์มาก มากๆเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ เพื่อนๆที่ มีเจ้าตัวเล็กแล้วก็อยากพาครอบครัวไปทำกิจกรรมร่วมกันไปเที่ยวร่วมกันนะครับ รถยนต์ตู้ของ Mercedes-Benz ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ มีฟังก์ชันที่เรียกว่าสนับสนุนในเรื่องของการ เดินทางนะครับ ว่าการเดินทางของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Cruise Control ไม่ว่าจะเป็น Speed Limit นะครับของรถยนต์ Mercedes-Benz สำหรับใครที่ใช้รถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยก็ยังสามารถใช้ Cruise Control แล้วก็ Speed Limit อยู่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการปัดน้ำฝนไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านซ้ายเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ระบบไฟนะครับ เนื่องจากของผมเป็น 115 CDI รุ่นเรียกว่าเป็นน่าจะเป็น minor change ได้นะครับ ก็จะมีไฟ Daylight นะครับ เราก็สามารถเปิด Daylight หรือเปิดเป็นออโต้หรือเปิดเฉพาะไฟต่ำไฟสูงนะครับ หรือเลือกเปิดไฟด้านซ้ายด้านขวาเวลาเราจอดนะครับ เราก็สามารถ กดเลือกได้นะครับ ก็จะเป็น ฟังก์ชันหนึ่งที่เราสามารถ เลือกหมุน ตามชอบครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ล้างหลอดไฟ ไฟหน้าด้านหน้านะครับ ไม่เคยใช้เลยนะครับ ผมไม่เคยใช้เลย ไม่เคยได้กดเลยนะครับ เนื่องจากประเทศไทยเราค่อนข้าง ไม่ได้มีฝุ่นสกปรกอะไรมากมายครับ ที่ เราใช้ประจำนะครับ ก็คือการพับหูกระจกครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ารถยนต์ที่เป็นรถตู้ไซส์จะใหญ่พอสมควรเลยครับ เราต้องมี การพับหูกระจกอยู่บ่อยครั้งการกดก็กดขึ้นกดลงครับถ้ากดขึ้นก็คือกางออก แบบนี้ถ้ากดลงนะครับกดลงก็คือจะพับเข้ากดขึ้นกางออกครับ แล้วก็การปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับเราก็เลื่อนไปนะครับ ซ้ายขวาเหมือนปกตินะครับ กระจก คู่หน้า ก็เป็นออโต้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้าคู่หน้าครับแล้วมีคู่หลังครับคู่หลังเนี่ยจะเปิดเฉพาะ บานหลังท้ายที่สามารถแง้มรับลมได้นะครับแล้วอันนี้เป็นตัวล็อกกระจกครับไม่ให้เปิดรวมถึงล็อกซันรูฟด้วย นะครับก็ฟังก์ชันอื่นๆอันนี้เป็นวิทยุที่มีการปรับแต่งนะครับก็เป็นวิทยุ ที่ เรียกว่าพยายามให้มีช่องทางให้เจ้าตัวเล็กนั้นเนี่ยเขาได้เรียนรู้นะครับก็เลยใช้เป็นวิทยุที่สามารถรับชมเป็นพวกวิดีโอ DVD VCD ได้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรถตู้ก็ถ้าติดไว้ก็จะเกิดประโยชน์เมื่อเจ้าตัวเล็กเดินทางไกลๆครับเวลาเขาดื้อหรือเขาหลับในรถบ่อยเราก็ให้เขาตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะ ไม่หลับตลอดทางพอไปถึงที่แล้วไม่ยอมนอนคุณพ่อคุณแม่ต้องการนอนแล้วเขาไม่ยอมนอนผมก็เจอประจำเลยอยากให้ หลับ เวลาไปถึงที่เพราะเราจะได้ทำนู่นทำนี่นะครับแต่ว่าปรากฏว่าเขาไม่ยอมนอนเพราะเขาหลับมาในรถแล้ว ครับก็ ผมเองก็พยายามที่จะหาสื่อใหม่ๆให้กับเขานะครับแต่เห็นเขาว่าให้ลูกดูการ์ตูนมากๆก็ไม่ดีนะครับก็เป็น วิจารณญาณของคุณพ่อคุณแม่นะครับที่จะเลือกสรรสื่อต่างๆให้กับคุณลูกนะครับ ปุ่มด้านขวาสุดนะครับขอไล่ไปก็คืออันนี้เป็นปุ่มที่เอาไว้ เปิดประตูบานสไลด์ครับอย่างเช่นผมกดปุ๊บ บานสไลด์ก็จะเปิด อัตโนมัตินะครับถ้าผมกดปุ่มล่างบานสไลด์ก็จะปิดอัตโนมัติครับ นะครับก็คือ2ปุ่มนี้ และเช่นเดียวกันด้านซ้ายสุดก็จะเป็นประตูบานสไลด์ด้านนี้ แล้วถ้าผมกดปุ่มล่างประตูบานสไลด์ก็ปิดครับ เอาไว้เวลาอุ้มเจ้าตัวเล็กขึ้นลงครับ ปุ่มนี้มีประโยชน์มากๆเพราะว่าทุกคนจะไม่มีมือเลยนะครับในการ ถือของ เนื่องจากว่า ไม่สามารถเอาไปจับอะไรได้เพราะของด้วยลูกด้วยนะครับอันนี้เป็นในส่วนของใบปัดน้ำฝนนะครับด้านหลังฉีดแล้วก็ไล่ฝ้าครับอันนี้เป็นล็อกกับปลดล็อกนะครับอันนี้เป็นไฟในห้องโดยสารนะครับด้านหลังถ้าผมกดปุ๊บ ไฟด้านหลังก็จะติด เวลาเขาดื้อ เราก็จะกดปุ่มนี้ให้ไฟมันสว่างครับเขาก็ได้แบบคือฮาแล้วก็ เล่นกับเรา ไม่ งอแงครับแล้วก็ปุ่มด้านบนก็จะเป็นปุ่ม AC ครับเป็นแอร์ที่อยู่ในห้องโดยสารด้านหน้านะครับอันนี้ด้านหลังอันนี้เป็นพัดลม นะครับพัดลมที่หมุนนี่ก็คือแอร์ที่จะเป่าตามช่องต่างๆคือรถยนต์เนี่ยมีหลายช่องมากนะครับเราก็เลือกที่จะให้เป่าบนเป่าล่างเป่าเท้าอะไรแบบนี้นะครับก็จะเลือกได้ครับเราก็หมุนหมุนหมุนเอาแล้วก็อันนี้เป็นการปรับอุณหภูมิ นะครับการปรับอุณหภูมิแอร์ แล้วก็อันนี้เป็นไล่ฝ้าด้านหน้าจะใช้ลมแอร์ครับในการเป่า นะครับในกรณีที่มีฝ้าอันนี้เป็นรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกคันจะมีอยู่แล้วก็คือทำให้อากาศหมุนอันนี้ต้องกดอยู่ประจำ30 นาทีจะต้องกดทีนะครับสำหรับใครที่ใช้รถยนต์ Mercedes-Benz ก็จะทราบว่าจะมีการนำอากาศข้างนอกเข้ามาเพราะว่าเป็นรถยนต์ที่ใช้เมืองหนาวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดฝ้าได้นะครับ ระบบของ Mercedes ก็มีการเซตให้30 นาทีจะต้องมีการยกเลิกครับ ยกเลิกให้ ไม่ปิดกั้นอากาศก็คือปล่อยให้อากาศข้างนอกเข้ามาครับ นี่ก็เป็นที่ปรับแอร์นะครับปรับแอร์ปรับบนปรับล่างทั่วไปเก๊ะ นะครับของเยอะนิดนึงครับ แล้วก็อันนี้เป็นด้านของคนนั่งนะครับเบาะนั่ง ก็จะมีปุ่มเปิดนะครับอันนี้เราก็ติดกล้องเอง แล้วก็ มีกระจกมองหลังที่เป็นน่าจะปรับอัตโนมัติหรือเปล่านะครับ มีระบบปรับอุณหภูมิครับ สำหรับตอนท้าย ก็คือที่นั่งด้านหลังทั้งหมด นะครับปรับอุณหภูมิขึ้นลงนะครับเราสามารถปรับได้ ส่วนใหญ่ก็จะเซตไว้ที่20ครับ พัดลมจะเป็นปรับแรงปรับเบาปรับออโต้นะครับ เราก็สามารถปรับได้ แล้วก็เป็นไฟอ่านหนังสือ เราก็กดได้ นะครับด้าน กดได้ครับ เปิดไฟปิดไฟอัตโนมัติด้านหน้า แล้วก็อันนี้เป็น control sunroof ครับ ก็จะเปิดปิดซันรูฟ ได้ครับ จากคนขับเลยครับ บางทีเรา ไปเที่ยวไกลๆ เราอยากเปิดซันรูฟเพื่อรับลม ก็สามารถเปิดได้ครับ แล้วด้านหลังก็จะมีช่องแอร์ผู้โดยสารทุกท่านก็สามารถ ปรับแอร์ทิศทางของลมแอร์ได้แล้วก็เปิดไฟตามดวงตามจุดที่นั่งได้ครับ นี่คือสภาพบรรยากาศ ด้านหลังครับ ถ้าด้านหน้าก็จะแคบหน่อยเป็นคนขับ พาเจ้าตัวเล็กไปเที่ยว ระบบเกียร์ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ เมนูต่างๆเรื่อง range เรื่อง message ต่างๆผมว่าจะกดดูบ่อยก็คือตรง message เนี่ยแหละเพราะว่าถ้ารถมีปัญหาอะไรเพราะว่ารถคันนี้ก็ใช้มา 7-8 ปีแล้วนะครับเป็นอายุการใช้งานที่เรียกว่าเราต้องคอยติดตาม ใช้ มานานก็จะต้องตามข้อมูลครับรถยนต์คันนี้วิ่ง 171,137 กิโลครับยังใช้ดีอยู่นะครับทั้งเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ยังใช้ได้อย่างสมบูรณ์เลยครับ อัตราการบริโภคน้ำมันแบบวิ่งแบบถนอมถนอมโดยที่รถไม่ติดแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับเคยได้ประมาณ 6.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตกกิโลเมตรละบาท50 สตางค์เองนะครับก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับ ใบปัดน้ำฝนคู่หน้าก็จะใช้เหมือนกันครับก็คือใช้การบิด นะครับบิดปัด ออโต้ใช่เวลามี ฝนมาก็จะเปิดปิดได้นะครับปุ่มนี้อันนี้เป็นของแต่งนะครับเป็นที่กั้น ห้อง โดยสาร ระหว่างคนขับกับผู้นั่งครับ ก็จะกดขึ้นลงได้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าต้องฟังเสียงลูก เวลาเขางอแงหรือต้องคุยเล่นแกล้งพูดให้เขาได้ยินเสียงเราครับ ก็เป็น ฟังก์ชันด้านหน้าครับเดี๋ยวเราตามไปดูฟังก์ชันด้านหลังครับก็มาดูว่าเจ้ารถยนต์VITOคันนี้ที่วิ่งกิโลเมตรละบาท50 ตังค์ช่วงน้ำมันตอนนี้นะครับ ก็ตกประมาณ 6.7 กิโลเมตรต่อลิตรผมว่าก็พอๆกับรถยนต์ C-Class เหมือนกันนะครับเพราะว่า ใครที่ใช้ C-Class อยู่อย่างเช่นผมใช้ W204 อย่างเนี้ยเราจะรู้ว่ากินน้ำมันประมาณเท่าๆกันเลยนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับสำหรับการใช้รถยนต์ที่เราอยากให้มีความปลอดภัยอยากมีพื้นที่ด้วยนะครับผมว่า VITO รุ่นนี้คุ้มมากๆนะครับคุ้มมากๆแล้วราคาตอนนี้ถ้าเป็นมือสองก็ราคาถูกมากๆนะครับราคาไม่ถึง1ล้านบาท ถูกมากๆคุ้มมากๆนะครับพื้นที่ที่ได้แล้วก็สมรรถนะที่ได้ความประหยัดที่ได้คือได้ทั้ง3เลยเป็นเหมือน triple benefit ที่เราจะได้เพราะว่า รถยนต์รุ่นนี้ค่อนข้าง ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมรู้สึกประทับใจมากอ๋อแต่ข้อเสียก็คือเหมือนกับว่าคันมันใหญ่พอใหญ่อาจจะขับยากนะครับแต่ความเป็นคุณพ่อผมเชื่อว่าคุณพ่อทุกท่านสามารถขับได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันด้านหลังกันครับ ครับสำหรับฟังก์ชันด้านหลังนะครับเราก็เปิดประตูด้วยการดึงครับ เราก็จะสามารถเข้าไปในพื้นที่ด้านหลังได้ซึ่งก็โอโถงพอสมควรนะครับในการที่จะใส่คาร์ซีทนะครับนี่คือคาร์ซีทของเจ้าตัวเล็ก อยู่ด้านหลังนะครับแต่ว่าข้อเสียของรถยนต์ VITO คันนี้ยังไม่มี เรียกว่าอะไรนะ ISOFIX หรือเปล่าผมอาจจะเรียกผิดหรือเปล่าตัวที่ ล็อกคาร์ซีทนะครับยังไม่มีครับ ก็ต้องใช้ safety belt คาดแล้วก็เชื่อมกับตัว ของคาร์ซีทครับ นี่คือด้านหลังครับ เวลาเราขึ้นมาก็กดปิดครับ ก็สะดวก พอสมควรเลยบางที error ก็มีนะครับแบบว่า แต่ตอนปิดเนี่ยผมไม่เคยเจอ error นะเคยเจอ error ตอนเปิดเวลาเปิดเนี่ยเหมือนกับว่าเปิดมาแล้วเหมือนกับแฮงหยุด <laughs> เราก็ใช้มือดึงได้นะครับสมมุติว่าถ้าระบบอัตโนมัติเนื่องจากว่ารถยนต์คันนี้มัน 7-8 ปีแล้ว ผมก็เคยเจอนานๆเจอทีนะครับแต่ก็ไม่ได้เจอบ่อยครั้งก็ถือว่าก็ทราบดีอยู่แล้วการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ ที่มีการทำเสริมเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของจอทีวีนะครับที่เรามีการติดตั้งเพิ่มเพื่อให้เจ้าตัวเล็กนั้นเนี่ยเขาได้มีสื่อให้เขารับชมทำให้เขาไม่หลับบนรถ แล้วทำให้เขา เรียกว่าตื่นตัวได้ก็คือเราก็จะมี วิดีโอเป็นทีวีเล็กๆนะครับ รีโมทผมใส่ไว้ไหน อ๋ออยู่นี่นะครับ ก็สามารถ เอาจอขึ้นมาครับ แล้วก็กด รีโมทเปิด คุณแม่ก็น่าจะเปิดไว้อยู่แล้ว ครับก็ เอาไว้เป็น สื่อที่เอาไว้หลอกเด็ก <laughs> ไม่งั้นเวลาเขาอยู่บนรถเขาหลับจริงๆครับพอเขาหลับเนี่ยเวลาเราเดินทางแล้วเขา แบบหลับนานๆพอไปอยู่ที่บ้านแล้วเขาไม่หลับแต่เราจะต้องแบบว่าทำนู่นทำนี่เก็บนู่นเก็บนี่ล้างนู่นล้างนี่เราจะต้อง เรียกว่าอุ้มเขาอยู่ตลอดก็ลำบากนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะกระตุ้นเขามีโอกาสได้ดูบนรถเนี่ยแหละครับส่วนใหญ่ที่บ้านก็ไม่ค่อยนะครับแต่ว่าก็เปิดให้เขาดูบ้างนะครับเพื่อเป็นอรรถรสให้กับเขา ก็เป็นเครื่องเล่นที่แต่งขึ้นมาครับ อันนี้สำหรับ เพื่อนๆท่านใดก็สนใจก็ลองหาร้านหรือเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตนะครับ มีเครื่องฟอกอากาศที่ติดมาด้วย ก็สามารถเปิดฟอกอากาศได้ครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะเครื่องฟอกอากาศครับ ที่ใช้ก็คือเจ้าทีวีอันนี้แหละครับที่ทำให้เจ้าตัวเล็กเขา ไม่หลับนะครับ ก็ปิดไป แต่ตอนถ้าจะใช้ทีวีอะครับตอนกลางคืนน่ะไม่ควรเพราะว่าแสงจากทีวีไม่ค่อย แบบว่า มีปริมาณแสงสว่างที่เหมาะสมกับเด็กมากนักใช้ได้เฉพาะตอนกลางวันอย่างเดียวนะครับ ข้างหลังก็สามารถ เปิดที่กั้นได้สมมุติมีความลับ ก็สามารถกดเปิดที่กั้นได้กดปิดกดเปิดได้ครับ แล้วก็มีพวกช่องเก็บของต่างๆครับ ที่ดีไซน์มาตามร้านที่เราไปให้เขาตกแต่ง ก็สามารถ บอกเขาได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เป็นเหมือนกับว่าที่พักเท้าหรือยังไงนะครับเราก็สามารถทำได้เดี๋ยวผมใช้ แสงนิดนึง จะเป็นเหมือนที่พักเท้าขึ้นมาครับ เหมือนเป็นเก้าอี้ที่ เราสามารถนั่งได้นะครับหรือเก็บกลับไปก็ได้ เดี๋ยวเรามาดู ช่องแอร์นะครับสามารถปรับ ซ้ายปรับขวาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงจุดนี้อยู่ตลอดนะครับแล้วก็ไฟนะครับไฟดวงนี้ก็จะ control จากด้านหน้านะครับไฟดวงนี้ control จากผู้โดยสารแล้วก็ มือจับนะครับรวมถึงที่แขวนสูท สำหรับคุณพ่อที่จะต้องเดินทางไปทำงานนะครับอันนี้อะไรนะ อันนี้ผมไม่รู้ ว่ามันคืออะไร เหมือนกับเป็นฟังก์ชันเสริมสำหรับ แบ่งพื้นที่ห้องโดยสารหรืออะไรสักอย่างครับ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับขออภัย แล้วก็สลูฟนะครับสำหรับครอบครัวที่มีเจ้าตัวเล็กเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเราก็ ใช้สลูฟ เปิด ครับแล้วเราก็ปิดได้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเท่าไหร่ มาเที่ยวถึงจะได้ใช้ครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็เป็นภาพรวมๆนะครับของรถยนต์ Mercedes-Benz Vito ที่ ผมมองว่าถ้าใครซื้อมือสองตอนนี้คุ้มมากๆเพราะว่าออกใหม่เนี่ยราคาแตะ3ล้านนะครับรวมถึงแต่งไปอีก3ล้านกว่าแน่นอนครับแต่ว่าถ้าใครซื้อตอนนี้ราคาไม่ถึงล้านแล้วก็ได้ประโยชน์จากเรียกว่าพื้นที่ฟังก์ชันต่างๆรวมถึงสมรรถนะของรถยนต์ Mercedes แล้วก็ความคงทนของเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ครับ เนื่องจากว่ารถยนต์เยอรมันผมเชื่อว่าก็มีความคงทนมากๆพอสมควรระบบช่วงล่างดีมากนะครับการเข้าโค้งเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยดีมากดีกว่า รถตู้ค่ายอื่นๆนะครับก็ ลองไปหาดูได้แล้วก็ถ้าใครมี เรียกว่า budget ที่พร้อมหน่อยผมว่าออก มือหนึ่งป้ายแดงตอนนี้ก็ราคาก็สมเหตุสมผลอยู่แล้วก็ได้ของใหม่แล้วก็มีโปรโมชั่นมากมายนะครับเพราะว่ารถยนต์ตู้เนี่ย เวลาเรา ไปเนี่ยก็ไม่ค่อยมีให้ test เท่าไหร่ไม่ค่อยมีให้ทดลองเท่าไหร่ต้องไปศูนย์บริการแล้วก็อาจจะต้องถามเซลล์ก่อนว่า มีรุ่นนี้ไหมหรือจะดูรายละเอียดหรือคุยรายละเอียดได้จากสาขาไหนบ้างแหล่งไหนบ้างหรือก็ต้องนัดกัน test ได้เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณพ่อนะครับเพราะว่ารถยนต์ตู้ เวลาเราซื้อรถยนต์ซีดานสมมุติเราเลือกซื้อรถยนต์ซีดานของญี่ปุ่นเนี่ยก็แพงอยู่นะครับถ้าเราเลือกซื้อรถตู้ที่มีคุณภาพรถตู้มือ2มือ3มือ4อะไรก็ตามสภาพดีๆ แล้วสมรรถนะเครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะครับแล้วก็มีความคงทนเดินทางปลอดภัยผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ครอบครัวก็สามารถ เรียกว่าจัดสรร เป็นหนึ่ง ยานพาหนะที่ทางครอบครัวที่มีตัวเล็กจะสามารถเดินทางไปได้โดยที่ไปด้วยกันพร้อมหมดรถตู้ก็เป็นคำตอบหนึ่งครับ ก็ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามนะครับก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับใครที่มีรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับได้ใช้รถตู้ขนาดไซส์ไหนรุ่นอื่นก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ